ยังไม่สุดนะครับ ต้องขึ้นมาให้สุด
เดินเดินแอบฝั่งนู้นเลย ใช่ เดินแอบไป
ค่อยเด้อ
ไม่เอาน้ำไว้ก่อน
โอ้ นี่ครับผาชูธงครับ
โอ้
เวิ้งว้างครับ
ถ่ายให้แล้วนะ
อยู่ตรงนี้ครับ
เหยียบมาเหยียบมาตรงนี้พ่อเหยียบมานี้
เดี๋ยวไปไกลโว้
เอาตรงนี้
พอแล้วพอแล้วแม่
นี่นะคะ
ตัวพ่อไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไปหรอก
นี่นะคะ
ตรงนี้พอแล้ว
มามามา
ไม่ต้องไปยืนชิดไม่ต้องไปยืนชิดมาก
พ่อยืนตรงนี้พ่อยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้ เอาพ่อยืนตรงนั้นแหละ
เลยว่าผู้หญิงขึ้นเลยเขา ไม่ถอดแมสดิ
ไม่เอา
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่เอาพ่อ
<laughs> เอาแค่นี้นะครับ
อาจจะให้สวยแล้ว